สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ เนื่องจากเป็นโปรโมชั่นเดือน มิถุนายนนะครับ ต้นเดือนก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน วันที่ 10 มิถุนายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษนะครับ เพราะว่าลด 2 ต่อไม่ได้มีบ่อยเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินนะครับ กลับมาแล้วในซีรีส์พื้นวาสนา ซึ่งมันหายไปนานเพราะเนื่องจากว่า ดาวย้ายเยอะก็คือตรีเทพเนาะ3ดวงพร้อมกันก็เลยทำให้อาจจะวุ่นวายกับการทำคลิปนั้นอยู่ ก็เลยทำให้ห่างเหินกับ คลิปพื้นวาสนาไป ทีนี้เรากลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนาด้านของการเงินหรือภพกระดุมพระเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยว่าการเงินของคนราศีสิงห์เป็นอย่างไรเมื่อสถิตในภพเรือนต่างๆนะครับ เอาไปดูกันได้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า มันจะเป็น EP แรกมันจะแบ่งออกเป็น2 EP ไม่สามารถ พยากรณ์ใน EP เดียวให้จบได้นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะมีรายละเอียดเราจะได้รู้จริงๆว่าในเมื่อสถิตอยู่ตรงนี้มันจะแปลว่าอะไรมันจะหมายถึงอะไรอันนี้เจาะลึกเป็นของบุคคลเลยนะครับแต่มันอาจจะไม่มีดาวดวงเดียวอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางคนมีดาวดวงเดียวบางคนไม่มีหรือบางคนอาจจะมีหลายดวงอันนี้ก็รอกันไปนะครับดูกันไปหมายความว่าใครมีดาวดวงเดียวก็จะเป็นเหมือนที่ผมว่าแต่ใครที่มีดาวหลายดวงก็ต้องไปแปลเพิ่มส่วนใครที่ไม่มีดาวก็รอฟังของตัวเองได้ ตนุจนถึงเรือน อรินะครับ EP ที่2ปัตตนิจนถึงวินาศนะครับการเงินสถิตนะทีนี้เรามาดูอันดับแรกก่อน เรือนการเงินของคุณเป็น ราศีกันนะครับราศีกันเป็นภพกระดุมพระหรือเรียกว่าการเงินนะครับ ดาวการเงินเป็นดาวพุธเนาะโคจรเร็วมากรวนเลแปรปรวนหนักกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นน่ะนะครับดังนั้นการเงินของคนราศีสิงห์มักจะมาแบบ ประจำมาแบบได้เรื่อยๆแต่มักจะไม่ค่อย เสถียรสักเท่าไหร่พูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยโคจรเร็วก็เลยให้ผลไว คนราศีสิงห์เนี่ยมักจะเป็นคนที่รวยได้ง่ายเพราะมีพื้นชะตาเป็นกระดุมพระกับลาภะเป็นเจ้าเรือนเดียวกันจึงเป็นคนที่รวยได้ง่ายกว่าเพื่อนง่ายที่สุดใน12ราศีเลยครับคือเอื้อให้แล้วนะครับส่วนคนที่อันดับ2คือคนราศีกุมที่เป็นคู่ของคุณของเขาจะได้ยากหน่อยแต่มันจะได้ก้อนใหญ่ของคุณจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ได้เรื่อยๆดังนั้นจึงหมายถึงการเก็บสะสมคุณจะไม่รวยปุ๊บปั๊บทันด่วนเหมือนคนราศีกุมไม่ใช่ ของคนราศีสิงห์จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเพราะได้ทีละนิดแต่สะสมไปจนรวยนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันได้ง่ายมันได้เร็วมันจึงได้ทีละนิด ดาวพุธมันเป็นดาวเล็กนิดเดียวเนาะเล็กกว่าโลกไม่รู้กี่เท่านะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดก็คือดาวพุธนั่นเองไม่รวมดาวพลูโตเนาะเพราะว่าเราเอาโหราศาสตร์ไทยดังนั้นดาวพุธก็จะเป็นดาวที่เล็กที่สุดในบรรดาดาว ที่อยู่ในดวงชะตาเราเนี่ยนะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยก็คือได้เล็กๆน้อยๆแต่เรื่อยๆก็เก็บสะสมเอาคนจะรวยไม่รวยอยู่ที่การสะสมไม่ใช่อยู่ที่รายได้รายได้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การเงินรวยไวขึ้นก็ตามก็จริงนะครับแต่ถ้ามีเยอะใช้เยอะหมดเลยไม่เก็บแต่กับคนที่มีน้อยกว่าแต่ก็พอสมควรแต่เก็บไปเรื่อยๆคนเหล่านี้ก็เหมือนกระต่ายกับเต่าอะครับพูดง่ายๆเต่าก็ชนะกระต่ายได้นะอย่าคิดว่ากระต่ายจะต้องชนะเต่าเสมอไปนั่นแหละครับ มันอยู่ที่การวางแผนทางการเงินการใช้เงินต่างหากนะครับ มันเป็นตัวสำคัญที่คนเราจะรวยหรือไม่รวยส่วนคนที่ใช้เงินเป็นเบี้ยคือคนเป็นลูกคนรวยไม่ใช่คนรวยคนรวยน่ะขี้เหนียวจะตายถ้าไม่ขี้เหนียวมันจะรวยเหรอครับไอ้คนที่ใช้เงินมือเติบพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่ลูกเพราะมันหาเงินไม่เป็นมันก็ต้องเลยใช้เงินเก่งเข้าใจป่ะครับคนหาเงินเป็นใช้เงินไม่เก่งหรอกครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรือนตนุ ทีนี้กระดุมพระเป็นตนุใช่ไหมครับก็คือเรียกว่ากระดุมพระสถิตเรือนตนุ มันถอยหลังไปนิดนึงอ่ะแปลว่าดาว พุธเนี่ยได้3ตำแหน่ง ถามว่ามี3ตำแหน่งตำแหน่งไหนบ้างอันนี้ดีมากนะกุมรักด้วยนะได้ตำแหน่ง อุจจา วิราชนะครับได้ตำแหน่ง ราชาโชคและได้ตำแหน่ง มหาจักรด้วย แต่มีข้อติงนิดนึงคือมหาจักรแต่ข้อดีมากเหมือนกันคือมหาจักรดาวพุธเนี่ยมันจะดีสุดแล้วก็ เหนื่อยหน่อยมันไม่ได้หมายถึง มันดีมากๆหมายความว่าหาแล้วได้เหนื่อยแล้วได้อันนี้คือข้อดีแล้วก็ราชาโชคได้มาแบบง่ายๆแต่คำว่าง่ายไม่ได้หมายถึงอยู่เฉยๆแล้วเงินจะวิ่งเข้ามาหาตัวไม่ใช่แต่ต้องวิ่งออกไปแล้วจะได้ง่ายแล้วจะได้แบบไวๆจะได้แบบ เรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้ตามจริงบางทีนะถ้าเอาลึกๆจริงๆนะจะมีองศาบอกว่าตรงไหนเป็นอุดตรงไหนเป็นมหา ขอโทษครับตรงไหนเป็นอุดตรงไหนเป็นมหาจักรตรงไหนเป็นราชาโชคมันจะมีตำแหน่งบอก องศาบอกอยู่นะครับมันอันคือละเอียดเลยแต่เราเวลาพยากรณ์เราก็จะบอกว่าอุดเกษตร มหาจักรราชาโชคใช่ไหมครับก็จะแบบบอกแค่เท่านี้แต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดแบบว่าเอ้ยถ้าเผื่อดาวพุธมันมี3ตำแหน่งซ้ำกันแบบเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนเหมือนอุดเหมือนกันอุดกับเกษตรเนี่ยของราศีกันเนี่ยมันก็จะมีองศาแบ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นใครจะได้อุดหรือใครจะได้เกษตรมันจะได้แค่อย่างเดียวนะมันจะไม่ได้2อย่างแต่เวลาทายเราจะทาย2อย่างเลยนะครับประมาณนั้นทีนี้ เราก็ถือว่าเงินมาง่ายเงินมาดีเงินมาไวแต่ต้องวิ่งหาแล้วก็อุจจาเนี่ยหมายถึงอำนาจในการพูดในการสื่อสารก็จะได้เงินมา เงินมาจากการพูดการสื่อสารกลุ่มหลักเงินไม่อดไม่อยากชีวิตนี้มีแต่เงิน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 อ่ะก็ดีไปถือว่าเป็นคนโชคดีมากทำบุญมามากแหละถึงได้ดาวพุธกุมลักเป็นมหาจักรราชาโชคแล้วก็อุจจาวิราชเนาะโอเคถือว่าไม่อดไม่อยากนะอันนี้ดีตลอดทายดีดังเดียวเลยนะครับที่แต่ว่าอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับแลกมาต้องการวิ่งเต้นเท่านั้นต่อไปเราไปดูตัวที่2คือหรือเหนื่อยปากเหนื่อยพูดอะไรประมาณนี้แต่ก็ได้สื่อสารไป กรุณาสื่อสารให้มากต่อไปดาวพุธเป็นเกษตรอันนี้ก็ดีเงินไม่อดไม่อยากเขาเรียกว่าเงินไหลมาเทมาเรียกอย่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยได้2ตำแหน่งคือทั้งเกษตรและอุดเกษตรคือความมั่นคงเป็นปึกแผ่นในอนาคต ไม่ได้หมายถึงว่าได้ปุ๊บได้ปั๊บเลยนะไม่ใช่แต่มันมีความมั่นคงมาแต่เกิดคำว่ามั่นคงในแต่เกิดหมายความว่าคุณเนี่ยมีเงินตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วพ่อแม่ก็ คือไม่ได้ขัดสนเรื่องการเงินเข้าใจป่ะครับ เป็นคนไม่ได้ขัดสนด้านการเงินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยไม่ แล้วก็หาเงิน make money ต่อได้ด้วยอีกต่างหากมันเป็นกรรมที่ผูกพันกันมานะครับมันก็พูดยากอยู่ มันมีรอยกรรมเนี่ยผูกร้อยต่อกันมาบางคนก็ ขัดแย้งกับ ครอบครัวบางทีครอบครัวยากจนแต่ตัวเองเนี่ยกลับหาได้สร้างตัวแบบ รวยขึ้นมาแล้วก็ มาแบ่งปันครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้หรือบางคนเนี่ยครอบครัวดีเลิศเลยแต่ทำตัวเองทำให้ตัวเองไปตกต่ำทำให้ตัวเองไม่ได้เงินได้ทองอะไรมันก็เหมือนกับ เหมือนคนไม่เอาไหนอะไรประมาณเนี้ยครับพูดง่ายๆเนาะจะได้เห็นภาพชัดๆพูดให้มันชัดๆไปเลยคือเหมือนกับคนไม่เอาไหนอ่ะเหมือนลูกคนรวยอ่ะใช้เงินเก่งเป็นเบี้ยแต่หาเงินไม่เป็นอย่างเงี้ยครับทำนองนั้นอ่ะก็ละลายสับไปอันเนี้ยมันก็แล้วแต่อยู่ที่ว่ามันเป็นแบบไหนทีนี้การเงินเป็นเกษตรเนี่ยมันมั่นคงมันมีอยู่ในอนาคตและเป็นอุดด้วยแปลว่ามีหน้ามีตามีหน้ามีตารู้คนอื่นรู้ว่าฉันมีเงินนะครับมันก็เป็นข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าในเมื่อเขารู้ว่าเรามีเงินเช่นเพื่อนก็จะวิ่งก็หาเราทันทีเลยอาทาสาชับ มากุมราศีหมายถึงดาวศุกร์กับดาวพุธกุมกันอยู่ในราศี ตุล ราศีกันเนี่ยครับมันก็จะเป็นเพื่อนก็จะวิ่งเข้ามาหาเยอะแยะแต่เพื่อนกินทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่เพื่อนตายนะครับ พอเรียกกระดิกนิ้วมามาเลย รีบมาช่วยกันกินแต่พอมีปัญหามีความทุกข์โนหนีหมดนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นนิดไง นะครับประมาณนั้นมันก็มีความอาภัพ คือเหมือนถึงมีเงินแต่อาภัพอาภัพคนอาภัพเพื่อนเพื่อนที่แท้จริงไม่มีนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังเนาะสำหรับคนมีที่มีพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีกันธาตุดินผิดธาตุนะครับไม่ใช่อยู่ถูกธาตุด้วยนะประมาณนี้ต่อไปคืออันนี้ดีเหมือนกันเงินไหลมาเทมา make money ได้ตลอดมีหมดหมดหมายถึงว่าถ้ามีมันก็หมดได้แต่มันอาจจะไม่ได้นานแล้วมันก็มีมาต่อเนื่องคือพูดง่ายๆว่ามันมีต่อเนื่องนะครับมันอาจจะหมดชั่วคราวแต่ก็ เดี๋ยวมันก็มาโดยไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มีเรื่องให้มา อย่าพูดแบบนี้ตามจริงมันถูกนะครับมันตรงนะครับเพราะว่า คือดูเหมือน Amazing เนาะแต่มันเป็นจริงๆนะเพราะบางทีผมทายแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าจริงก็มีดังนั้นเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเอาพูดง่ายๆอย่ามีดาวร้ายก็แล้วกันเดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่าใน12ราศีที่เราพูดถึงเนี่ย เราต้องไปดูในพื้นดวงชะตาของเราด้วยนะครับว่าดาวของเราอยู่ตรงไหนบ้างแต่ละคนเกิดราศีสิงห์เหมือนกันลัคนาสิงห์เหมือนกันแต่ดาวไม่เหมือนกันจงจำไว้ว่าฉันเกิดกลุ่มราศีเดียวกันแต่พื้นดวงที่กระทบกันเนี่ยไม่เหมือนกันคนเราไม่มีวันเหมือนกันต่อให้ราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันก็ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนคือดาวจรแต่พื้นดวงไม่เหมือนกันดังนั้นกระทบจะไม่เหมือนกันเหมือนว่ามีทั้งเหมือนและต่างเนี่ยกระทบมาเช่นคนราศีสิงห์ตอนนี้ดาวราหูเล็งลักโดนทุกคนอันนี้คือโดนทุกคนแต่พื้นดวงสมมติไม่มีดาวคนเนี้ยไม่มีดาวแต่อีกคนนึงมีดาวเสาร์เล็งลักอยู่แล้วดาวราหูเข้ามาได้คู่มิตรอย่างเงี้ยแต่ดาวเสาร์เล็งลักก็เป็นวิบัติดวงแตกเห็นไหมครับบางคนมีราหูอยู่นี้อาทับเดิมเป็นเกษตรทับที่เดิมบางคนเป็นแบบนี้บางคนมีดาวศุกร์อาจเจอดาวคู่ศัตรูละศุกร์ราหูโดนหลอกนะครับโดนโกงโดนมือที่3โดนลักซ้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเห็นหรือยังอย่าคิดว่าเหมือนกันดาวจรเนี่ยเหมือนกันจำไว้นะครับแยกให้ออกนะดาวพื้นดวงกับดาวจรดาวพื้นดวงหมายถึงฉันเกิดมาฉันมีดาวแบบเนี้ยอยู่ในดวง ตั้งแต่เกิดยันตุยแต่ถ้าเป็นดาวจรคือหมายถึงปัจจุบันเนี้ยดาวมันโคจรอยู่ตรงไหนบ้างมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆทุกวันเข้าใจไหมครับนั่นเขาเรียกว่าดาวจรจรคือการสัญจรหรือพเนจรก็หมายถึงดวงดาวมันเคลื่อนนั่นแหละนั่นแหละ ดวงดาวสัญจรก็เหมือนกับคนที่นั่งรถหรือเดินไปนั่นแหละครับมันก็คือการจรออกจากที่เดิมอ่ะ ดวงดาวก็เหมือนกันมันมีทั้งดาวพื้นดวงที่นิ่งก็เหมือนกับความมั่นคงของเราที่เป็นนิสัยของเรานะครับทำนองนี้พอเข้าใจเนาะ ทีนี้ ดาวการเงินมาตกเรือนสาชะ ดาวพุธอยู่ในราศีตุลไม่มีตำแหน่งแต่อยู่ในเรือนธาตุน้ำค่อนข้างเข้มไม่ใช่ธาตุลมแต่หมายถึงอยู่ในเรือนดาวศุกร์ที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำอ่ะ มันมีกำลังนะครับดาวพุธอยู่ในราศีตุลเนี่ยก็จะหมายถึงสาชะถูกปะกระดุมพระสาชะ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง คนคนนี้เป็นปาก จะบอกว่าปากพระร่วงก็ไม่ใช่เพราะปากพระร่วงจะศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างแต่อันนี้คือการเงินหมายถึงพูดแล้วได้เงินได้ทองเป็นคนพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเข้าใจปะหาเงินได้จากคำพูดหาเงินได้จากการสื่อสารคนเหล่านี้ไปเป็นพวกแสดงตัวตนเนี่ยจะดีเช่นพวกดารานักร้องนะครับนักแสดง เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ ยูทูบเบอร์นะครับเหมือนผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเหมือนกับผมเนี่ยพูดเนี่ยก็ได้เงินนะครับพวกเนี้ยจะได้เงินทั้งหมด ยิ่งคนเยอะยิ่งปฏิสัมพันธ์เยอะยิ่งมีเพื่อนเยอะก็ยิ่ง connection ให้เกิดเงินทั้งนั้นเลย แต่ระวังอย่างหนึ่งถ้ามีดาวร้ายเบียดเบียน จะถูกเหมือนกันเลยกับที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีกันเหมือนกัน ถ้าดาวพุธมาอยู่ราศีตุลก็เหมือนกันมันก็จะเหมือนกับเพื่อนกินนะครับมีเพื่อนเยอะแยะเลยเยอะมากไม่ต้องอดต้องอยากเพราะมีเงินไง ถ้ามีเงินเนี่ยอะไรก็ไม่น่าเกลียดแต่มันก็จะเสียทรัพย์ไปเรื่อยนะครับเงินก็จะเก็บไม่อยู่ก็จะไหลไปกับคนในสังคมนะครับฟุ้มเฟ้อไปตามสังคมด้วยนะไอ้ดาวพุธอยู่ในราศีตุลเนี่ยเพราะตุลเนี่ยเป็นราศีแห่งความสวยงาม โลกสวยมองโลกดีมองสว่างไปหมดเงินก็ไหลออกไปทุกอย่างเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามสุนทรียะความสวยความงาม การใช้ตังฟุ่มเฟือย การตี้เก่งนะครับปาร์ตี้เนี่ยแบบสุดๆไปเลย คือของหอมของสวยงามแต่งตัวมันเอาหมดอ่ะเห็นไหมพอดาวการเงินไปตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะฟุ้มเฟ้อทันทีนะครับระวังเก็บเงินไม่อยู่นะครับคือเก็บเงินอยู่ได้แต่มันส่วนมากเก็บไม่อยู่เพราะดาวตุลเนี่ยเป็นราศีธาตุลมหมายถึงลบ กระแสลบเงินก็จะออกไปกระแสตามจริงบวกนะการเงินของเราเป็นบวกแต่ไปตกในธาตุลมมันก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะ มีแต่ลบออกไปตลอดคือไม่เก็บไม่อยู่นะครับแค่นั้นเองแต่มีรายได้มาเรื่อยๆนะครับทีนี้ดาว พุธสถิตในราศีพิจิกบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น โอเคต่อไปดาวพุธอยู่ที่ราศีพันธุใช่ไหมครับตัวที่4กระดุมพระพันธุกระดุมพระพันธุนี่ดีที่สุดผมคิดว่าดีที่สุดการเงินเนี่ยเพราะอะไร ถ้าพูดเรื่องการเงินนะอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นคือพันธุดีที่สุดเพราะว่ากระดุมพระพันธุคือมันดีมาแต่เกิดอะพูดง่ายๆคือมันดีก่อนเราเกิดด้วยซ้ำหมายความว่าอะไรหมายถึงว่าครอบครัวเนี่ยมีตังหาตังหาทองได้เยอะเรามาเกิดตอนพ่อแม่ได้ร่ำได้รวยพอดี โชคดีไหมล่ะถูกป่ะครับเกิดมาก็โชคดีเลยเกิดมาเงินก็มั่นคงมาเลย เพราะว่าดาวพุธไปอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์และมาจากเรือนที่ดีลาภะกระดุมพระพันธุคุณคิดดูว่ามันปังแค่ไหน นอกจากเกิดมาดีไม่พอนะเกิดมาทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยได้กระดุมพระพันธุและยังได้ลาภะพันธุด้วย หมายความว่าอะไรกระดุมพระพันธุแปลว่าเงินมาเป็นกอบเป็นกำเงินก้อนเงินใหญ่เงินก้อนใหญ่เพราะพันธุแปลว่ามั่นคงแปลว่าการมั่นคงเรื่องการเงินถ้ามีแค่ 10,000มันมั่นคงไหมครับก็ไม่ถูกป่ะครับถ้ามั่นคงก็หมายถึงอาจจะเป็นหลักล้าน1 ล้านขึ้นไปคือเริ่มมั่นคงคำว่ามั่นคงไม่ได้หมายถึงมั่นคงแบบ 100% ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเริ่มมั่นคงก็ได้หมายถึงเป็นก้าวขั้นแรกอ่ะฉันเก็บเงินเดือนเนี่ยฉันถ้าทำงานมาตลอดเนี่ยฉันเก็บเงินได้ล้านหนึ่งละอ่ะเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการที่มั่นคง step หนึ่งละก้อนหนึ่งละเข้าใจปะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแบบมั่นคงจือมีบ้านแล้วอะไรแบบเนี้ยคือมันถึงได้แต่หมายถึงอันนั้นคืออนาคตแต่หมายถึงว่าถ้า step แรกของความมั่นคงคือเก็บเงินได้ล้านแรกอะอะไรประมาณเนี้ยที่ influ ชอบทำอะว่าฉันได้เงินล้านแรกอะอะไรประมาณเนี้ยชอบทำคอนเทนต์พวกนั้นน่ะนั่นแหละก็คือกระดุมพระพันธุแต่มันมีมากได้มากไปเรื่อยๆเข้าใจป่ะครับไม่ได้หมายถึงได้แค่ล้านเดียวนะไม่ใช่มันจะได้ไปเรื่อยๆแต่หมายถึงว่า เริ่มต้นที่ล้านแรกโอเคนะเริ่มต้นโอเคนะ ฟังดีๆ นั่นแหละก็ถือว่าดีมากๆคนนี้จะได้เป็นกอบเป็นกำจะมีอสังหาได้เงินเอาไปขายคือทำอสังหาขายก็ยังได้แต่ต้องดูดาวสัมพันธ์ดาวอสังหาสัมพันธ์ด้วยถ้าดาวอสังหาสัมพันธ์เด่นเลิศก็ทำไปเลยอันนี้จะได้คือหมายถึงอันนี้เป็นลักษณะของการขายบ้านแล้วได้เงินก้อนใหญ่ แค่นั้นแต่ถ้าไปทำเกี่ยวกับอาชีพอันนี้ต้องไปดูดาวเพิ่มด้วยดาวอสังหาเพิ่มนะครับ ทีนี้ ดาวพันธุไปตกที่ไหนไปดูด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือดีที่สุดไม่ต้องอะไรมากเนาะก็หมายถึงว่าจะมั่นคงจะมีเงินเก็บเงินเยอะแยะไปหมดคนนี้เก็บเก่งครับคือพยายามเก็บด้วยนะแล้วจะรวยนะครับ รวยได้ง่ายไม่ยากเลยต่อไปปุตตะครับ อันเนี้ยก็ดีเพราะได้ตำแหน่งตรีโกณลัคนาเมื่อกี้เกณฑ์ลัคนาเนาะก็เลยดีมากอันนี้ตรีโกณลัคนาก็ค่อนข้างดีครับดาวพุธกระดุมพระปุตตะ กระดุมพระปุตตะคือเอาเงินไปลงทุนนะครับแต่ปุตตะแปลว่าเล็กๆเรื่อยๆค่อยๆมานะครับไม่ได้มา รวดเร็วมาเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะครับแต่ก็ดีน้ำซึมบ่อทรายก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยถูกปะครับ คือดีหมดอะตนุกดุมพะ สาชาพันธุปุตตะมันดีหมดแหละห้าภพเนี่ยกระดุมพระอยู่ที่ไหนดีหมดอะแต่ต้องไม่มีดาวร้ายเบียดเบียนเท่านั้นเองนี่ก็เหมือนกันเมื่อกี้ที่อธิบายว่าดีและดีหนาเนี่ยต้องไม่มีดาวอยู่ที่ราศีพิจิกที่เป็นศัตรู เล็งไปที่ราศีพฤษภด้วยนะห้ามนะ ต่อไปดาวพุธในเรือนปุตตะ มันเป็นเรือนเด็ก เรือนเล็กๆใหม่ๆเรื่อยๆก็หมายถึงเงินจะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆแต่ไม่แรงไม่เร็วนะครับไม่แรงไม่เร็วแต่มาเรื่อยๆมาต่อเนื่องมาอย่างสม่ำเสมอเรียกว่าเงินได้จากงานก็ได้ ก็สามารถเก็บสะสมก็รวยได้เหมือนกันแต่มันได้ทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้ก้อนใหญ่อันนี้เราต้องทำความเข้าใจ ปุตตะเนี่ยหมายถึงงานจ็อบงานเสริมได้ด้วยก็จะมาเรื่อยๆนะครับเป็นก้อนคือหมายถึงทำงานเยอะๆจับฉ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยเงินมันจะไหลมาเทมาหลายๆทางเข้าใจปะครับ แล้วก็จะได้หากินกับเด็กๆเนี่ยก็จะได้เงินดีนะครับเช่นขายของหน้าโรงเรียน อย่าดูถูกนะ มีคนรู้จักผมเคยรู้จักซื้อน้ำตั้งแต่ตอนเด็กๆคือเขาจะมีแบบ พวกขายของหน้าโรงเรียนใช่ไหมครับผมจะแวะซื้อไอ้น้ำตักเนี่ยเป็นน้ำเกล็ดหิมะคือเราเป็นยุค80 90นะเนาะ ก็จะเป็นคือมันโอ้โหมันถอยหลังไปประมาณ ตอนนั้น20ปีได้นะครับคือเราจบมานานแล้วไงจบเป็น10ปีแล้วไงดังนั้นเนี่ยเขาจะมีตักน้ำไอ้เนี่ยแล้วก็ใส่แก้วใช่ไหมครับพลาสติกแล้วก็จะ ดูดกินระหว่างทางเดินทางกลับบ้านมันร้อนไงเดินคือสมัยก่อนเนี่ยรถมันไม่เยอะหมายความว่า เลนก็ยังน้อยเลย รถที่เป็นเลนขับรถสมัยนี้มันเยอะมากใช่ไหมมันกว้างมากแต่สมัยก่อนมันมีแค่4เลนอ่ะ6เลนนี่ก็คืออย่างสวยละประมาณนั้นน่ะคือมันเป็นรุ่นแรกๆเดอะๆเลยครับแล้วรถเนี่ยเป็นรถกระบะกันซะส่วนใหญ่รถเก๋งแทบจะไม่มีเนาะสมัยก่อน ดังนั้นตอนนั้นเลยอ่ะยุคนั้นเลยอ่ะนั่นแหละเรื่องของโทรศัพท์ยังไม่มาครับพูดง่ายๆว่าโทรศัพท์มือถืออ่ะ โนเกียรุ่นแรกอ่ะ3310ยังไม่มาเลยนะครับตอนนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยมันก็คือเอาพูดง่ายว่าเบอร์นั้นเลยนะนั่นแหละมันก็จะ โอ้รายได้คือเรามารู้จักเขาทีหลังตอนเราอ่ะจบแล้วด้วยทำงานแล้วด้วยครับแล้วเขาก็ยังทำอยู่เลย แล้วมีคนรู้จักกันเขามาเปิดร้านข้างๆกับพี่คนเนี้ยเขารู้จักกันเขาสนิทกันมาก เขาเลยเล่าให้ฟังว่าโอ้โหรายได้มหาศาลนะไม่ใช่น้อยๆนะครับ วันหนึ่งนี่ตกหลายพันน่ะ วันละหลายพันน่ะแล้วคุณคิดดูว่า เดือนหนึ่งจะได้เท่าไหร่ปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่เนาะ วันละพันหลายพันด้วยนะไม่ใช่พันเดียวหลายพันแต่เขาไม่พูดว่ากี่พันแต่บอกว่าก็ได้หลักพันแต่หลายพันอยู่เขาว่าอย่างนี้ ขนาดพี่คนนั้นก็ได้ประมาณเคยมีพีคๆอะ 7,000 วันละ 7,000 คุณคิดดู หมายว่าพีคที่สุดนะ 7,000 ค่าอย่างต่ำก็ 5,000 อะไรอย่างเงี้ยสมัยตอนพีคๆตอนนั้นตอนก่อนโควิดอีกนั่นแหละตอนที่เราพูดกันนะ คุณคิดดูว่า7วันละ 7,000 อ่ะแล้วถ้าได้ปีนึงจะเท่าไหร่เอาตีสัก 5,000 เอากลางๆคุณคิดดูว่าจะได้เท่าไหร่เงินต่อปีเยอะมากวันละนะ คือมันอาจจะคือแค่ขายน้ำแค่นั้นน่ะไม่ได้หมายถึงไปทำงานที่ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแบบนั่งห้องแอร์อะไรแบบนั้นนะคืออันนั้นมันเป็นรายได้ที่มันได้มาง่ายแต่อันเนี้ยหมายถึงว่าเขาต้องลงมือทำทุกวันนะครับแล้วงานก็เบเบถูกปะไม่งานพื้นฐานน่ะไม่ใช่งานแบบนั่งหรูในห้องแอร์แบบนั้นนะแต่เขาเงินเดือนเขาไม่ธรรมดานะถูกปะเราตอนนี้ผมยังทำไม่ได้เลย พูดง่ายๆผมตอนนี้ยังทำไม่ได้เลยทั้งชีวิตผมยังทำเท่าเขาไม่ได้เลยที่ไปตักน้ำขายเนี่ยที่เราเคยกินเนี่ย รายได้ยังไม่ถึงเลยเห็นไหมครับเขาอ่ะยังได้มากกว่าเราอีกทั้งชีวิตที่ผ่านมาหมายถึงว่า ต่อวันน่ะเราทำแบบนั้นยังไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยขนาดพีคที่สุดของผมก็ยังทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ก็นั่นแหละก็อย่าดูถูกคนอื่นเนาะมันคือเราอาจจะไม่รู้เฉยๆนะครับรายได้ของแต่ละคนเนาะอ่ะประมาณนี้ต่อไปปุตตะเนี่ยเห็นไหมหากินกับเด็กมันก็รวยได้รู้จักเก็บรู้จักกำ อ่ะ20นาทีแล้วปกติมันแค่15นะครับต่อไปอรินะครับ อริสุดท้ายละ อันเนี้ยถูกตีตาหน้าผากมาเลยว่าเป็นหนี้ดวงเป็นหนี้ครับกระดุมพระอริมีหนี้มีสินหนี้ที่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่อย่าเป็นหนี้วงจรอุบาทก็พอหมายถึงว่ามีแล้วพอประมาณมีแล้วใช้ในยามจำเป็นหมายถึงว่าที่เหมาะสมเท่านั้นอย่าไปใช้เกินตัวอย่าไปใช้ในสิ่งที่มันแบรนด์เนมมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะคนนี้จะเป็นหนี้เกิดเป็นเรื่องปกติทุกคนแต่ถ้าหนี้บานปลายหนี้วงจรอุบาทมันไม่โอเคเนาะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปต่อกันปัตตนิถึงวินาศครับกระดุมพระ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ